ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 4
เดือนที่หก
ในหัวข้อเรื่อง จงรับมหาสนิทด้วยความเข้าใจ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 16 ถ้วยแห่งพรซึ่งเราได้ขอพรนั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์ไม่ใช่หรือ ขนมปังซึ่งเราหักนั้นทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์ไม่ใช่หรือ พี่น้องคะ ศีลมหาสนิทเป็นพิธีที่สำคัญมากในคริสตจักร แต่หลายคนรับไปโดยไม่เข้าใจถึงความสำคัญและผลกระทบฝ่ายวิญญาณ เมื่อคุณรับศีลมหาสนิท คุณไม่เพียงแค่สามัคคีธรรมกับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เท่านั้น แต่คุณกำลังให้ชีวิตแก่ร่างกายของคุณ ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจในการรักษา มีพลังมากกว่ายาใดๆ ในการอธิบายคำอุปมาเรื่องผู้หว่านพืชแก่สาวกของพระองค์ ในมัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 3-4 และข้อ 18-19 พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยว่า ผู้ที่ได้รับเมล็ดพืชตามข้างทางหมายถึงผู้ได้ยินพระคำแต่ไม่เข้าใจ เนื่องจากผลแห่งความไม่เข้าใจของพวกเขา ซาตานจึงเข้ามาขโมยพระคำที่อยู่ในหัวใจของพวกเขาทันที และพวกเขาก็สูญเสียไป พระคำของพระเจ้าผสมกับความเข้าใจทำให้เกิดผลลัพธ์ของพระเจ้า ต่อจากนี้ไปจงมีความเข้าใจว่า เมื่อเราหักขนมปัง เรากำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์แทนของพระคริสต์ พระเมษโปดกผู้สละชีพเพื่อคุณ นอกจากนี้ ถ้วยยังหมายถึงพันธสัญญาใหม่ที่ถูกผนึกตราไว้ในพระโลหิตของพระคริสต์ พระโลหิตของพระองค์หลั่งไหลเพื่อเรา เพื่อการยกบาป เพื่อมิให้บาปครอบงำเราได้ พี่น้องคะ ดังนั้นทุกวันนี้ไม่สำคัญว่าสภาพจะเป็นอย่างไร คุณอาจได้รับการวินิจฉัยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับปอด ไต หัวใจ กระเพาะอาหาร หรือผิวหนัง จงรับศีลมหาสนิทและเป่าประกาศว่าไม่มีการเติบโตของมะเร็ง ความอ่อนแอ โรคภัยไข้เจ็บ หรือการเจ็บป่วยใดๆ ที่สามารถเจริญเติบโต หรืออยู่รอดในร่างกายของฉันได้ ฉันมีสุขภาพที่ดี มีชีวิตชีวา และแข็งแรง ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ขอบพระคุณสำหรับพระกายของพระเยซู ที่แตกหักเพื่อข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่มีวันแตกหัก เจ็บป่วย อ่อนแอ หรือพ่ายแพ้ ขอบพระคุณสำหรับพระโลหิตของพระองค์ ที่หลั่งออกมาเพื่อการยกบาป และด้วยสิ่งนี้ ข้าพระองค์จึงเป็นผู้มีร่วมส่วน และเป็นผู้แจกจ่ายชีวิตของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณรับศีลมหาสนิทนั้น คุณไม่เพียงแค่สามัคคีธรรมกับพระกาย และพระโลหิตของพระคริสต์เท่านั้นค่ะ แต่คุณกำลังให้ชีวิตแก่ร่างกายของคุณ ดังนั้นไม่สำคัญว่าสภาพของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร คุณอาจได้รับการวินิจฉัยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ หรือเรื่องการงานของคุณ หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก จงรับศีลมหาสนิท และเป่าประกาศว่า ไม่มีการเติบโตของมะเร็ง ความอ่อนแอ โรคภัยไข้เจ็บ หรือการเจ็บป่วยใดๆก็ตาม มันไม่สามารถเจริญเติบโต หรืออยู่รอดในร่างกายของคุณได้ คุณมีสุขภาพที่ดี คุณมีชีวิตชีวา และแข็งแรง ในพระนามของพระเยซูคริสต์นะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์